เออจะบอกให้พ่อขับรถไปพ่อขับรถไปก่อนเมื่อวานนี้เจอปิงมาช่วยแม่ขายของนั่นปิงช่วยแม่ขายของนั่นนะฮะ ยกของนั่นแค่นั้น อ่าหั่นเรียบร้อยแล้วครับมะพร้าวฮะ มะพร้าวแก้ว เราจะทำมะพร้าวแก้วกัน เนี่ย อ่า เราหั่นมะพร้าวเรียบร้อยละ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมครับเนี่ยน้ำเชื่อม กินปรุงกลิ่นใบเตย กินใบเตยนิดเดียวใส่นิดเดียวพอ ต้องใส่เยอะได้กลิ่นแรง น้ำตาลอีก น้ำตาลอีก น้ำตาลเพิ่มอีก น้ำตาลเพิ่มอีก เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะครับ รอให้มันแห้งก่อนแล้วเก็บเข้ากล่องไว้ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง สักครู่สักครู่ให้มันเย็น ให้มันเย็นให้มันเย็น เป็นยังไงโอเคไหม
รสชาติมัน
มันยังไง
มัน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 หวานหวาน
มันหวาน
หอมอร่อย
โอ้โห โอเคใช่ไหม
โอเคโอเค
โอ้โหนี่ครับ ทอดหลายซีนั่นเดี๋ยวผมมาดูหน่อย มะพร้าวแก้ว เป็นมะพร้าวขั่ว ไหนลองชิมครับ ลองชิมดู มะพร้าวแก้ว โคตรหวานโคตรแซ่บ โคตรมันโคตรนัว โคตรอร่อย หวานครับ กินเล่นครับ ชอบกินเล่นเลย จำ